สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้ฮะเท็ดดี้มีเคล็ดลับง่ายๆในการใช้โทรศัพท์มือถือ เวลาท่องอินเทอร์เน็ตสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการขยายตัวอักษรให้มีขนาดใหญ่มากกว่าปกติครับ ซึ่งเหมาะมากสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นผู้สูงวัยครับ หรือว่าคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องสายตา เวลาคุณผู้ชมใช้ Chrome application ครับคุณผู้ชมสังเกตนะครับผมว่าขนาดตัวอักษรครับ บางทีมันอาจจะมีขนาดที่พอดีก็คือแบบนี้นะครับสำหรับหลายๆคน แต่สำหรับบางคนบอกว่ามันเล็กไป บางคนอยากได้ใหญ่มากกว่านี้ และระบบโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมไม่สามารถจะตั้งค่าให้ใหญ่ไปกว่านี้ได้ครับเท็ดดี้ก็จะมีวิธีการตั้งค่าผ่านตัวของ Chrome application นี้เลยก็คือตั้งผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของเขาเลยครับ คุณผู้ชมเปิดเจ้า Chrome application ขึ้นมาฮะเราลองปิดดูก่อนก็ได้ครับ ก็ไปที่หน้าปกติเนาะเวลาเปิดครับ คุณผู้ชมมาเลือกเปิดที่ตัว Chrome application ตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาครับ คุณผู้ชมสังเกตนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าของเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งขึ้นมาครับ และให้คุณผู้ชมสังเกตเห็นความแตกต่างฮะ แป๊บหนึ่งนะครับผมเราเปิดหน้าเว็บไซต์นี้ขึ้นมาครับอ่ะสมมติเราเข้ามาในส่วนนี้แล้วกันของ Zoom Camera ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละครับ คุณผู้ชมดูนะฮะว่านี่คือขนาดตัวอักษรที่เขามีมาให้กับเราครับ นี่คือขนาดตัวอักษรที่ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปรียบเทียบดูครับ และหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าครับ คุณผู้ชมมาที่ตรงนี้ครับ คลิกที่จุด สาม จุดที่มุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับ แตะไปปั๊บนะฮะ ให้คุณผู้ชมเลือกที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้ครับ นี่ตั้งค่าเลยฮะ แตะโชว์ไปฮะ จากนั้นครับคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งถึงคำว่าการช่วยเหลือพิเศษตรงนี้ครับเมื่อแตะที่คำว่าการช่วยเหลือพิเศษฮะคุณผู้ชมจะเจอกับการขยายขนาดข้อความครับ ซึ่งตรงนี้ฮะคุณผู้ชมสังเกตนะครับ ผมจะปรับไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาไป หนึ่งร้อยห้า ซะละจ้า ปรับที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือขนาดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ แล้วคราวนี้ครับมันลดได้ไหมลดได้จ้าลดไปเล็กสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และขยายได้มากสุดครับที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สมมุติผมเลือกที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แล้วนะ ผมย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งฮะคุณผู้ชมมาย้อนกลับไปที่เว็บไซต์เดิมที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมาสู่ในเว็บไซต์นี้ครับ เดี๋ยวผมปรับทำการบันทึกภาพหน้าจอแล้วนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่าตัวอักษรมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยครับ พอเรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าตัวอักษรที่เราตั้งค่าไว้มีขนาดต่างกันขนาดไหน นี่คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่นี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณผู้ชมที่มีผู้สูงอายุครับ ที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือ ท่องเที่ยวอินเทอร์เน็ตหาความรู้นะครับ แนะนำอย่างยิ่งเลยให้คุณผู้ชมชวนคุณผู้ใหญ่ท่านนั้นปรับตั้งค่าขนาดตัวอักษรครับ ถึงขนาดว่าไม่ต้องใช้แว่นสายตากันเลยทีเดียวฮะ รับรองว่าอ่านได้ สบายๆอย่างแน่นอนครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการตั้งค่าจากเว็บเบราว์เซอร์โดยตรงครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะไปที่เว็บไซต์ไหนก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะดูขนาดตัวอักษรที่มันใหญ่แบบนี้ได้ทุกๆเว็บไซต์เลยครับคุณผู้ชมฮะสบายเลยครับ เรียกว่าดูกันสบายหูสบายตาทีเดียวเลยนะครับ อย่าลืมตั้งค่าให้คุณผู้ใหญ่ท่านนั้นด้วยครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ